ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารเมื่อกี้ก่อนที่จะเริ่มช่วงนี้ก็แอบคุยกับคุณโก้กัน
โอ้โห ว่ายังไงฮะ
และคุยถึงอดีตนี่ไม่ได้พูดจริงนะตอนเราเป็นเด็กๆอ่ะเอานี้เอาเรื่องจริงบ้าง
ครับผม
เรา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 กำลังคุยกันว่าเมื่อตอนเด็กอ่ะนี่ถามสี่คนแล้วกัน
เออ
อ่า
ตอนเด็กเนี่ย อาหารแบบพื้นๆธรรมดาธรรมดาที่บ้านคุณแบบว่าไม่มีอะไรกินก็มากินกันเนี่ยมีอะไร
ข้าวเหนียวไข่ต้ม
อ่าของคุณคนนี้ข้าวต้ม
เออกากกากหมู
วินี่เด็ด
กากหมูกับน้ำพริก
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยกากกากหมู
เออนั่นนะนี่ก็กาวหมูน้ำพริกแต่
เอาจริงเหรอ
น้ำปลา
ผมไม่ใช่ผมเป็นคนใต้เพราะนั้นสิ่งที่ผมกินเลยก็คืออาหารประเภทผัดเผ็ดๆอะไรก็ได้แล้วคลุกกับข้าวกินแล้วฉีกเนื้อเค็มใส่
ใช่ไหม
โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยมันเป็นความสุขวันนี้มันเป็นอีกวันหนึ่งที่กลับมาแล้วได้เห็นไอ้ความรู้สึกแบบเดิม
เหมือนได้ย้อนวัยเด็ก
ๆใช่
ได้รำลึกความหลัง
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นยังไม่ได้อยู่ฝรั่งเศสตอนนั้น
อ๋อ
ใช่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 
ยังไม่ได้อยู่ตอนนั้นยัง
อยู่สุราษฎร์
อยู่สุราษฎร์อยู่สุราษฎร์อยู่สุราษฎร์ท่านผู้ชมมันเป็นความรู้สึกดีๆที่ได้กลับมาและได้ยินคำนี้คำที่ชอบมากปลาน้ำดอกไม้ เดี๋ยวนี้มันไม่มีคนเอามาทำไม่มีคนกินแล้วไม่รู้เพราะอะไรแต่ปลาน้ำดอกไม้มันเป็นปลาที่อร่อยชนิดหนึ่ง
ใช่ใช่
ใช่ครับมันก็เป็นพี่น้องกับมะม่วงน้ำดอกไม้
อ๋อเป็นพี่น้องกันโอ้ฉลาดมากทางด้านนู้นก็ต้องการ professor ทางด้านนี้อยู่นะครับช่วยกรุณาไปสอนเขาหน่อยได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับทางนี้มันเป็นตลาดขายดอกไม้ครับ
ได้หลายๆอย่างวันนี้ฮะท่านผู้ชมครับเราจะมาสอนเมนูที่เรียกกันว่าปลาน้ำดอกไม้ผัด พริกสด
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณจิรศักดิ์บุญยเมธสลวยจากร้านราชินีพริกสดครับมาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีนะครับที่ได้มาร่วมรายการนะครับ
สวัสดีครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ใหม่มืออาชีพ
นะ
ครับ
ใหม่มืออาชีพชื่อคุณใหม่
เชิญเชิญเข้าไปใกล้ๆเลยใหม่โอเคครับ มันเห็นนะมันนึกถึงจริงนะใหม่
ครับ
อยากรู้นิดหนึ่งก่อนถามก่อนก่อนจะไปถามว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหนยังไง
ครับ
ไอ้ปลาน้ำดอกไม้นี่เธอรู้จักมานานแค่ไหนแล้วตัวเธอ
โอ้จริงๆจริงๆก็รู้จักตั้งแต่เด็กๆครับ
เออ
เมื่อก่อนบางทีบางทีบางที่เขาก็เรียกว่าปลาสากครับผมครับ
เออเออ เธอเป็นคนจังหวัดอะไร
อ่าคุณแม่เป็นคนชุมพรครับ
นั่นไง
ครับ
ต้องทางนั้นน่ะใช่ไหมชุมพรสุราษฎร์อะไรพวกนั้นถึงจะ
ครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
รู้จักถ้า
ใช่
ใช่ครับ
เลยจากนั้นมาก็ไม่ค่อยทำกันนะ
ครับ
จังหวัดอื่นก็ไม่ค่อยทำเท่าไหร่นะ
ครับผม
จริงๆแปลกใจมากเลยแต่ว่าถ้ามุดเป็นชุมพรเป็นสุราษฎร์เนี่ยแถวนั้นอ่ะโอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยอย่าบอกใครเลยแล้วปลาน้ำดอกไม้มันมีสองชนิดด้วยกันมันมีแบบชนิดที่เรียกว่าหนึ่งคือหางเหลือง
อืม อืม อ่า
กับอีกอันหนึ่งคือหางดำ
ใช่ครับผม
และไอ้หางเหลืองเนี่ยมันแพงกว่า
ใช่ครับ
เออไอ้หางเหลืองนี่รสชาติมันก็จะนวลกว่าหน่อยๆอ่ะไอ้หางดำมันก็จะสากกว่าหน่อยๆ
อ่า ใช่ครับผม
แล้วเราใช้หางเหลืองหรือหางดำทำ
ใช้หางเหลืองครับผมครับ
นี่ไง
คือหนูรู้เลยว่าทำไมปลาหางดำถึงถูกกว่าปลา
<chuckles>
ทำไมทำไมล่ะ
ปลาสากหางเหลือง
เออทำไมอ่ะ
ทำไม
ทำไม
เพราะว่าพอปลาหางเหลืองเนี่ยเขาขัดแล้วไง คือตอนแรกดำๆมาถึง
เชิญเชิญทางด้านเชิญทางนี้
ผมว่าเราเหยียบได้เลยอันนี้เราเหยียบได้เลย
ไปไหน
อะไรเนี่ยขัดเขิด
ตอนแรกตอนแรกผมนึกว่าเออปลาน้ำดอกไม้เนี่ยเอาหางไปย้อมสีทำเป็นสีเหลือง
ขัดเขิดอะไรเออ อะไรเออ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 
เอาคุณผู้ชมลองคิดดีๆนะปลาน้ำดอกไม้เนี่ยต่อหางดำ
เอาไปอีก
อ๋อเดี๋ยวพูดต่อหน่อย
หางดำเนี่ยเขาขี้เกียจเขาก็มา
เออ
อ๋อ
ขายเลยมันก็ถูกแต่ว่าคนที่ขยัน
กว้างๆเลยครับกว้างๆเลยครับกว้างๆต่อเลยครับต่อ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 
ต่อเลยต่อเลย
ไปไหนแล้วครับ
ต่อเลย
จะอธิบายเรื่องปลาหางเหลือง
ไม่ต้องเลย
โอ้ย ความรู้นี่งง้มากเลย
โอ
เขามาขัดเงี้ยก็เลยแพง
โอ้ท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้พบกับปลาน้ำดอกไม้ผัดพริกสดแต่ก่อนอื่นเลย ร้านราชินีพริกสดอยู่ที่ไหน
ครับผมเอ่ออยู่ตรง ซอยสตรีวิทยาสองครับผม
อ๋อ
ซอยสี่ครับ
สตรีวิทยาสอง
ครับ
ใช่ครับ
ซอยสี่
ผมแถวบ้าน
ซอยสี่
บ้านคุณ
ครับ
หรือ
แถว
แถว
ว่าเข้า
บ้าน
บ้านครับ
เข้าจากทางลาดพร้าวก็ได้ครับถ้าลาดพร้าวก็จะเป็นลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดครับผม
อืม อ่า
ครับ
อ๋อเข้าไป
ครับ
ถ้ามาจากหนองคายนี่มาไงฮะ
เรื่อย
มาจากหนองคาย
โอ้โห มาลงที่หมอชิดก่อนเลยครับมาลงที่หมอชิดก่อนแล้วค่อยต่อรถอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วร้านเนี่ยเขาจะทำอะไรที่ลักษณะนี้อร่อยจริงๆท่านผู้ชมมาดูกันว่าเขาทำกันอย่างไรนะฮะกับปลาน้ำดอกไม้ผัดพริกสด นี่คือร้านของเขาครับ
อ่าใช่ครับผม
ผมชอบมากอยู่ดีตั้งชื่อราชินีพริกสดไม่รู้อะไรอะแต่ร้านแกพริกจริงๆเลยนะ
ๆเท่อะ
<laughs>
แล้วไปออกรายการกับเรานะอู้คนชอบมากนะคนชอบอาหารเขานะจริงๆ
ครับ
เขาจะดังต่อไปนะเนี่ยจะบอกให้
อ่า
อ่ะมาดูกันทำยังไง
ครับ ใช่ครับ ตอนนี้ก็ทำทำง่ายๆครับเป็นสูตรโบราณเลยนะครับก็เราแล่เนื้อปลาก่อนนะครับผมแล้วก็นำไปนึ่งครับผม
ครับ
ครับ นึ่งประมาณสักสิบนาทีครับให้พอสุกเพื่อดับคาวแล้วก็ให้มันสุกทั่วกันครับ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นที่เนื้อที่เราได้มาเนี่ยเราก็จะมาแกะแล้วก็เลือกก้างเล็กก้างน้อยอีกทีหนึ่งครับผมเพื่อมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยหนึ่งครับ
ครับ นี่มาทำเป็นชิ้นเล็กๆนี้ขยี้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เอาไป
ใช่ครับ อ่าใช้เกลือตัดรสเข้าไปในเนื้อปลานิดหนึ่งครับผม
ครับ ครับ นี่ครับคลุกกับเกลือว่าง่ายๆ
อ่า ครับใช่ครับ
เอาคลุกเกลือแล้วจึงเอาไป
อ่า ทอดครับผม
ท่านผู้ชมเอ้ย
อ่า
ไอ้ตรงนี้อะท่านผู้ชมแค่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยมันแล้วมันลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยท่านผู้ชมดูดูนี่ดูนี่นี่นะแล้วมันเหลืองๆอย่างนี้นะแค่นี้ก็คลุกข้าวกินได้
อ่า ครับ
กินได้แล้วครับ
แล้วนะ
อ่าครับ
จริงๆแล้วทำอะไรต่อ
ครับให้เหลืองพอประมาณเสร็จแล้วทีเนี้ยเราก็จะเตรียมน้ำมันตั้งกระทะอีกครั้งหนึ่งครับผมเพื่อที่จะเอาเครื่องปรุงอ่ากระเทียมบดนะครับผม
ครับ นี่ดูกระเทียมมาใส่ดิ
ครับแล้วก็พริกขี้หนูแดงบดครับผม
ครับ นี่
อ่า
นี่สมชื่อร้านไหมฮะ
ใช่ครับเราถนัดเรื่องเครื่องเทศอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยเราก็เลย
ใช่ ผัดอย่างเดียว
ผัดครับผม
ให้มันหอม
ให้มันหอมให้มันสุกทั่วกันแล้วก็
แล้วก็ปรุงรสด้วย
น้ำปลาครับผม
น้ำปลา
ครับ หลังจากนั้นพอคลุกเข้าที่ เริ่มเข้าที่เสร็จก็จะลงด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ
น้ำตาลมะพร้าว
ของบ้านเราเลยครับผม
นี่ครับนี่ครับ
อ่า
นี่ครับ
ตอนนี้ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆให้มัน
เคี่ยวเคี่ยวแล้วมันจะหอมมากเลยตอนนี้
ครับใช่ครับ
อืม
น้ำมันก็จะงวดเข้างวดเข้าครับ
ใช่ใช่ เอา
พอได้ที่แล้วก็เนื้อปลาที่เราทอดไปเนี่ยลงไปคลุกผัดด้วยกันอีกทีหนึ่งครับ
นี่ฮะนี่เคล้าอย่างนี้เลยอย่าง
โอ้โห
ครับ
นี้เลยอย่างนี้ท่านผู้ชมเคล้าให้มันเป็นอย่างนี้รอให้มันแห้งนะแห้งนิดๆต้องแห้งนิด
ใช่ครับผม ครับ
ก็เป็นอันสิ้นกระบวนการปลาน้ำดอกไม้ผัดพริก
ครับ
สดครับ
เอาไปทำเถอะจริงๆอ๋อ
ใครจะรู้ว่าทำอย่างนี้เนี่ยนะ
มันไม่ได้ยากอะไรเลยแต่มันมีเคล็ดลับ
ครับ ครับ
ผมถามทีละคนถามจริงๆแล้วตอบจริงๆนะไม่ได้ตอบเล่นนะคุณอ้อทำไมเขาต้องเอาไปต้มก่อนเอ้ยทำไมเขาต้องเอาไปนึ่งก่อน
เพื่อให้เนื้อมันตึงนิดนึงว่ะครับ
อ่าผิดอ่าคุณณวัฒน์
เอออืมอืมอืม
เหมือนผม
ผิดอ่าผิดผิดผิดคุณ
เหมือนกับ อืม
เพื่อให้สุกครับจะได้แกะก้างออกได้ง่าย
ถูกต้อง
เฮ้ยจริงเหรอ
เก่งมาก เพราะว่าปลาน้ำดอกไม้เป็นปลาที่มีก้างอยู่
ครับ
โอ้ย
ถ้าเนื้ออย่างนี้แกะจนตายก็แกะไม่ได้
ใช่ครับ
ใช่
ครับ
ถ้าแบบนี้เลยฮะ
มาแกะไม่ได้แกะไม่ได้
ใช่ต้องไปนึ่งก่อน
อ๋อมองไม่เห็น
เขาต้องเอาไปนึ่งก่อน
เหรอฮะ
ครับ
เขาต้องไปนึ่งก่อนแล้วค่อยๆยียียีเอาไอ้ก้างมันออก
ใช่ครับ
แล้วก็จะก้างออกได้
เนี่ยสังเกตแล้วถ้าคนที่จบที่ฝรั่งเศสมาจะเป็นอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมครับคือเขาจะจริงๆไม่ได้คุยอะไรนักหนาครับ
โอ้ตายตาย พอแล้วแหละพอแล้วแหละโอเค
เอาพอ
พอพอพอ
โอเคโอเคโอเค
แหมก็
พอ
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องไปทำอย่างนั้นก่อนนะครับแล้วปลาน้ำดอกไม้จริงๆแล้วเนี่ยนี่นี่ขนาดตัวมันขนาดไซส์
ใช่ครับ อ่าครับ
ไซส์เนี่ยจริงๆมันโตได้กว่านี้นะครับ
อ๋อนี่
ครับ
แต่ว่าอีกนิดเดียวนะครับไม่ได้โตกว่า
ใช่
นี่
นี้นักหนานะครับ
หางเหลืองคือเหลืองเลยตรงหางเนี่ยฮะ
ใช่เขาขัดออกนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนนะครับ
ถ้าหางเหลืองเนี่ยตัวมันจะเรียวกว่าตัวหางดำหน่อยหนึ่งครับ
ใช่ ใช่
ใช่
แล้วก็จริงๆมันมีประโยชน์มากนะปลาหางเหลืองเนี่ยมันจะมีไขมันชั้นดี
อ๋อ
อยู่ในเนื้อปลาเยอะมากครับผม
ใช่มันเป็นปลาที่พูดตรงๆเลยว่ามันเป็นปลา
อืม
ไอ้ที่มีโอเมก้าโอเมก้าเนี่ย
คุณค่าทางอาหารมากกว่า
ใช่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 
อ่ะโอเมก้ามี
แต่ว่าคนส่วน
ถูกครับ
ไขมันดี
ใหญ่คนสมัยใหม่ก็ไม่รู้จักและไม่ได้ทำแล้วนะฮะแต่พอมาทำอย่างนี้มันจะอร่อยมาก
อือฮึ
ครับ
ไอ้นี่อันนี้คืออะไรเนี่ย
ครับผมเอ่อตรงนี้เป็นน้ำ
สำเร็จรูป
เออ
พริกครับผมเพราะจริงๆร้านเรานี่เริ่มต้นจากทำน้ำพริกเลยครับ
เออ อ่าอ่าอ่า
เราเลยถนัดการใช้เครื่องเทศมาปรุงอาหารทุกๆอย่างครับ
อ๋อนี่น้ำพริกธรรมดาเลยเหรอ
ครับผมเป็นอ่าน้ำพริกลงเรือน้ำพริกกะปิมะม่วงครับผม
น้ำพริกอะไรบ้างเนี่ย โอ้อ๋อมีน้ำพริกทุกน้ำพริก
ใช่ครับ
อ๋อน้ำพริกลงเรืออ๋อนี่ขายที่ร้านด้วย
อันนี้กะปิมะม่วง
ใช่ครับ
กระปุกเท่าไหร่เนี่ย
กระปุกเนี่ยครับมีตั้งแต่ห้าสิบบาทถึงร้อยยี่สิบครับผม
อ๋อห้าสิบถึงร้อยยี่สิบนี่ทำเป็นเซอร์ไม่รู้เรื่องไงช่วยเขาขายของช่วยเขาขายของหน่อย
ครับ <laughs> ครับผม
อันนี้ก็ใส่กระปุกได้เนาะ
ตอนนี้ต้องช่วยช่วยกันอะไรช่วยได้ก็
ใช่
ใช่ครับผม
ช่วยกันไปเถอะไม่ได้พูดเล่น
จริงๆ
ช่วยๆกันเอามา
แล้วก็ทำแล้วก็ไม่ได้มีแต่อย่างนั้นนะคุณณวัฒน์ก็มีนี่ด้วย
อ่ะอันนี้อัน
เป็นซองก็มี
ครับ
นี้ก็จะถูกลงหน่อยไง
อ่า
เพราะ
อันนี้ไม่ใช่
ครับผม
ว่าแพ็กเกจจิ้งอันนี้ป่ะอันนี้ไหม
น้ำพริกนะ อันนี้
ใช่คือตรงนี้ครับผม
อันนี้ฮะอันนี้
ใช่
ฮะ
คืออันนี้
ใช่อันนี้เอามาทำไอ้นี่
ใช่
ตัวนี้จริงๆตอนนี้สะอาดเลยนะครับเพราะว่าใช้สูญญากาศครับ
ปลาน้ำดอกไม้ผัดพริกสด
ใช้สุญญากาศ
ใช่ครับผม
ใช่เมื่อก่อนสกปรกเดี๋ยวนี้
มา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 
โอ้ย
สะอาดสกปรกเขาพูดเองตอนนี้สะอาดเลยเราต้องพูด
เจ้าของอย่างนี้
สะอาดมากขึ้นครับผมตอนนี้
ตามเขาดิสะอาดมากขึ้น
ครับผม
เออ
เพราะฉะนั้นมีทั้งน้ำพริกมีอะไรแต่ว่าวันนี้เมนูนี้คือปลาน้ำดอกไม้ผัดพริกสดขอบอกนิดนึงก่อนก่อนจะไปทานกันตรงนี้ก็คือว่า
สะอาด
บางคนทานปลาน้ำดอกไม้แต่ว่าบางคนชอบทานปลาทูใช่ไหม
ฮะ
อืม
นี่ปลาทู
ครับ
ปลาทู
อ๋อเขามีสองแบบ
นี่ก็ทำแบบปลาทู
อ่าทำได้หลาย
ปลาอ่ะเดี๋ยว
ทำได้
แบบครับ
ผมลองปลาทูให้
ปลาทูก็ได้เออผมไม่กินผมกินไม่เป็น
อ่ะ
ใช่ใช่
อ่ะฮะ
เออเออเอออ้าว
อ่ะคุณ
ครับอ่ะ
ลองครับ
ใหม่คุณชิดซ้ายครับ
เชิญเชิญลองครับผม
ข้าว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 
ข้าวข้าว
<laughs>
ข้าวมาครับข้าวมาขออนุญาตกินปลาทู
อ่า
ครับ
ด้วยนะฮะ
ครับ
คุณเอาปลาอะไรครับ
ผมเอาปลาน้ำดอกไม้
ปลาเข้าไปห้าสิบแล้วโอเค
ปลา ปลาน้ำดอกไม้ครับอยากลอง
ปลาเข้าไปห้าสิบแล้วเมียยังไม่ปล่อย
เออ ปลาน้ำดอกไม้
เออ
เจ็บปวด
ปลาเข้าไปห้าสิบแล้ว
ปลาน้ำดอกไม
เมียยังไม่
้
เมียยังไม่ปล่อย
ปล่อย
คุณผู้ชม
อืม
ปลาน้ำดอกไม
คุณณวัฒน์
้
นี่
ผมขอลองปลาทูด้วยได้ไหมฮะ
เอาได้สิคุณทำไมจะไม่ได้ล่ะคุณ
อือ
เป็นไงล่ะ
เอ้ย
อ่า
เชื่อยังไง
อืม
แล้วถ้ามีเนื้อเค็มอย่างที่ผมพูดเห็นไหมล่ะ
ได้ไหมครับ
แตน
แต่ว่าเอาตรง
ฝั่งนี้ปลา
แตน
หน้า
ทูฝั่งนี้ปลาทู
แตนแตน
อืม
อืม
ดูสิน้องวินจะกินปลาอะไร
จริงๆ
น้องวินกินปลาน้ำดอกไม้ครับ
ทำไมคุณเป็นคนฉลาดอย่างนี้ผมชื่นชมคุณว่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับอา
ผมชื่นชมคุณจริงๆว่ะเฮ้ยคุณนี่จริงๆผมไม่นึกถึงเลยนะว่าจริงๆอ๋อเลยฉลาดเออเออ
ไม่หนูจบฝรั่งเศสมาเหมือนอาครับก็เลย ฉลาด
โอ้โหอร่อย
เดี๋ยวปลาน้ำดอกไม้ก่อน
อร่อยมากเลยอ่ะ
เชื่อยังอ่ะ
ผมไม่เคยกินอันนี้อร่อยมากคุณผู้ชม
อืมเชื่อยังอ่ะ ตอนผมเด็กๆท่านผู้ชมและอีกอย่างอ๋อเอ้ย จริงๆนะไอ้เวลาผัดพริกผัดพริกปลาแบบนี้ที่เข้าที่สุดเลยคือมะเขือ
ใช่
มะเขือ มะเขือเปราะ
มาแล้วครับเรียกมะเขือมาเลยฮะ
มะมันไม่มีมะเขือไง
อันนี้ได้แทนนะมา
อ๋อนี่ได้นี่นี่มะเขือม่วงก็ได้นี่
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
มันเข้ากันจริงๆท่านผู้ชม
คือตัวตัวตัว น้ำพริกอันนี้มันมีมันมีความหวานอยู่นิดนึงคุณผู้ชมแล้วมีเผ็ดปลายออกมาแล้วมันนวลปากแล้วมันหอมมันมันหอมอะพอมันโดนกับข้าวปุ๊บมันเหมือนแบบเขาสร้างมาคู่กันเลยคุณผู้ชม
เข้าจริง อืม อืม เออ
หนูหนูไม่ค่อยชอบกินมะเขือม่วง
แล้วคุณชอบอะไร
หนูชอบกินมะเขือ
ชอบอะไรฮะ ยาว
โอ้โหนี่
อ๋อยาว
โอ้โหนี่เก่งมากเลยโอ้โหเก่งทั้งคู่เลยอ่ะ
เก่งเก่งเก่ง
เดี๋ยว
ทำอะไรบ้างดิ
ผมก็เลยจะลอง
เขาเขาเก่งกันหมดแล้ว
อันนี้ธรรมดาผมก็เลยจะลองปลาทูให้คุณผู้ชมดูนี่
เออเออ
แล้วยังไง
ยังไม่ได้กินเลย
ยัง
ยัง
จะบอกให้ว่าสืบ
คนคนละเรื่องเลย
เออมันคนละ
ใช่
คนละเรื่องเลยคนละเรื่องเลยเนื้อหาคนละเรื่องเลยปลาทูก็คือปลาทูมันจะมีรสปลาทูมีกลิ่นปลาทูแต่อันนี้ก็จะออกหวานแล้วอีกแบบคนละเรื่อง
คนละแบบ เออ เออ
ไม่ปลา
เลยเอาสองอัน
สวยที่ว่าอะไร
ปลาทูเนี่ย texture มันจะอุยๆนิดนึง
เออเออ
ใช่ใช่
อืม
เออ
ใช่
แต่อันเนี้ยขอโทษนะ
อร่อยจริงนะ
ถ้าเราไม่รู้นะ
โอ้โห
ผมนึกว่าใส่กุ้งสับ
เออ
เออ
ใส่ไก่อ่ะ
เออเออเออ
ใช่
เออปลาเลยอ่ะ
อันนี้สืบไม่ได้
เชิญเชิญ
ครับผม
เชิญนะ
คุณเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมระยะหลังรายการเราทำอะไรก็ตามที่มันเป็น
สืบไม่ได้เลยอ่ะ
original จริงๆนะที่มันมันไม่มีอ่ะมันไม่มีการพูดถึงมันไม่มีการสอนไม่มีการทำแต่เราตั้งใจเอาสิ่งที่ดีสุดมาให้ท่านผู้ชม
คือต้องบอกว่า รายการคุณต๋อยเพราะนำเสนอทั้งอาหารฟิวชั่นก็มี
ใช่
อืม
อาหารร่วม
โบราณ
ดั้งเดิม
ร่วมสมัยก็มีอาหารโบราณแบบ
เออเออเออ
original ก็มี
เออ
นะฮะหลากหลาย
หลากหลายมากๆครับ
อ่ะครับขออนุญาตน้ำครับ
ครับ คือผมยังไม่ต้องการเท่าคุณนะนะคุณนะคุณนะเยอะนะ
อร่อยคนละแบบถ้าใครชอบออกแนวแบบประมาณว่าหวานหวานแล้วก็สืบประวัติไม่ค่อยได้อันเนี้ยปลาน้ำดอกไม้แต่อันเนี้ยชัดนิดนึงปลาทู
รสชาติชัดเจนมากปลาทูชัดเจนมากคุณผู้ชม
มันเก่าแก่โบราณจริง
ดีมากเลยอ่ะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณจิรศักดิ์ขอขอบคุณร้านราชินีพริกสดขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการเรามาตลอดลองไปทำดูนะฮะหรือถ้าขี้เกียจทำไปง่ายๆสตรีพิษสอง
ชื่นใจ อร่อย
เออราชินี
ครับผม
ชื่นใจไหม
ที่สุด
ชื่นใจมากเลย
ชื่นใจ
ชื่นใจ
ไม่เคยกินแล้วมีความรู้สึกขอบคุณมากขอบคุณพี่จริงๆ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ไป
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ไปไป
มาก
มากครับ
รถจะออกแล้วกลับสุราษฎร์เลยปะ
ขอบคุณจริงๆครับลาไปก่อนจนกระทั่งพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
ไม่ถึงบ้านก็บอก
สวัสดีครับผม
ประโยชน์ของหน่อไม้ฝรั่งช่วยปรับสมดุลให้ลำไส้นะครับเพราะว่าประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรตช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกายและขจัดสารพิษได้ด้วย
อันนี้จานนี้กรอบจริงๆทุกอย่างเหมือนไม่ได้ผัดเลย หม้อแกงเผือกแห้งครับ ขนมไทยที่จะทำอาการนี้หายากจริงๆนะครับ
อร่อยมากๆ
เผือกเนี่ยเปลี่ยนสภาพยากมากนะอันนี้ละเอียดยิบเลยอะ
นี่คือความลับสุดๆ
หนูเต็มใจและภูมิใจ สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม